สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกมีรถจะมารีวิวกันอีกแล้วค่ะสำหรับคันนี้ค่ะ Honda HRV หนึ่งจุดแปด E นะคะ ตัวนี้ค่ะจะมาพร้อมกับรถปี สองพันสิบห้า นะคะ ตัวนี้เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินกันนะคะสำหรับราคาหน้าร้านค่ะ ปกติเราจะขายกันอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ พิเศษสุดๆเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ทักเข้ามาหาหยกนะคะหยกจะขายให้เพียงในราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวหยกจะพาไปรับชมรีวิวภายในภายนอกนะคะสำหรับ Honda HRV คันนี้ค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะจะมาพร้อมกับสีขาวนะคะ สีขาวมุกนะคะ สวยงามกันเลยทีเดียวนะคะ ตัวไฟค่ะจะมาพร้อมกับเป็นไฟหน้า แอล อี ดี Daytime Dimming Light ค่ะ มาพร้อมกับระบบตัดแสง High Beam นะคะ ตัวนี้แล้วก็จะเป็นไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ตัวกระจังหน้าค่ะจะมาพร้อมกับเป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ แล้วก็จะเป็นตัดด้วยสีเงินนะคะ พร้อมกับโลโก้ Honda ค่ะ ตัวเม็ดนะคะ นี่นะคะเดิมๆกันเลยนะคะ ตัวนี้เครื่องแน่นๆฟิตๆพร้อมใช้งานกันเลยนะคะ คานเดิมน็อตเดิมกันเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ตัว หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะคะ น็อตเดิมๆจากโรงงานนะคะ คานเดิมๆ ตัวนี้เม็ดสีเดิมๆกันเลยทีเดียว เม็ดอาร์ตเดิมๆนะคะ ตัวนี้ค่ะ สติกเกอร์นะคะ ตัวถังนะคะ ยังอยู่กันครบเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นคิ้วล้อนะคะ ตัวล้อค่ะจะมาพร้อมกับเป็นล้อ Bridgestone นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ดอกแน่นๆกันเลยทีเดียวค่ะ ตัวแม็กนะคะ จะเป็นแม็กอัลลอยขอบ สิบเจ็ด นะคะ พิเศษสุดๆเลยค่ะสำหรับคันนี้ลูกค้าจะได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อกันเลยทีเดียวนะคะ สี่ล้อหน้าหลังกันเลยค่ะ ตัวกระจกนะคะ กระจกข้างปรับไฟฟ้านะคะ พับได้ค่ะ เก็บได้ไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะสำหรับด้ามจับประตูค่ะ จะมาพร้อมกับสีเดียวกับสีรถเลยนะคะ ตัวนี้เพียงแค่มีกุญแจรถอยู่ใกล้ๆนะคะ สามารถปิดเปิดได้เลยค่ะ อ่าสำหรับประตูทางด้านหลังนะคะ นี่ค่ะจะอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้จะแอบสปอร์ตนิดนึง เปิดตรงนี้ได้เลยค่ะ ตัวด้านหน้าคอนโซลค่ะ จะมาพร้อมกับเป็นคอนโซลสีดำค่ะ ตัวนี้เสริมความปลอดภัยให้กับลูกค้านะคะ เป็นแอร์แบ็กฝั่งคนนั่งนะคะ นี่ค่ะ คู่มือยังอยู่ครบกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะน็อตเดิมๆนะคะ ด้านหลังนะคะ ภายในนะคะ ด้านหลังเบาะหนังสีน้ำตาลนะสีสีดำนะคะ ขออภัยค่ะเบาะหนังสีดำนะคะ สะอาดเกลี้ยงๆกันเลยทีเดียวนะคะ ตัวเพดานก็เช่นกันค่ะจะตัวนี้ค่ะจะมาพร้อมกับเป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ นี่ค่ะ ลูกค้าจะได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังกันเลยนะคะ ตัวไฟค่ะ คันนี้จะมาพร้อมกับเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะสำหรับด้านหลังค่ะ อ่า ตัวนี้นะคะลูกค้าเก่าค่ะจะได้มาเป็นโช้คนะคะนำเข้าจากญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวค่ะ แค่โช้คก็เกินคุ้มกันแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นโช้คยี่ห้อไฮยินกันเลยทีเดียวนะคะนำเข้าจากญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับด้านหลังห้องโดยสารนะคะ ตัวนี้เก็บของได้สะดวกสบายกันเลยทีเดียวค่ะ กว้างมากๆนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเก็บของไม่พอกันเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อความปลอดภัยให้กับลูกค้าอีกแล้วนะคะคันนี้ตัวนี้ค่ะจะได้มาเป็นกล้องหลังให้ด้วยนะคะ รักษาความปลอดภัยให้กับลูกค้าเลยนะคะ ตัวนี้อาจจะมีเป็นตัวสปอยเลอร์หลังนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเสาอากาศนะคะ เป็นหูฉลามกันเลยค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้งานสีเราจะเก็บให้อยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะเป็นดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ภายในห้องโดยสารประมาณนี้เลยนะคะ ค่ะคันนี้นะคะจะได้ประตูนะคะ จะได้เป็นระบบปิดเปิด smart key ด้วยนะคะคันนี้ นี่นะคะ ตัวเบาะด้านหน้าค่ะ จะมาพร้อมกับเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยค่ะ จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ คันนี้จะสามารถรับสายวางสายเพิ่ม volume ลด volume ได้เลยค่ะ สั่งการโดยเสียงก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวแอร์แบ็กใต้พวงมาลัยนะคะ แล้วก็เป็นปุ่ม Cruise Control Paddle Shift นะคะ ได้มาหมดเลยเรียกได้ว่าคันนี้นะคะ ฟังก์ชันมาเต็มเลยทีเดียวค่ะ พิเศษสุดๆเลยค่ะ คันนี้ไมล์แค่ ห้าหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ไมล์แท้เดิมๆจากโรงงานค่ะ ตัวหน้าจอค่ะจะเป็นหน้าจอ ดี วี ดี ทัชสกรีนออกโรงงานกันเลยทีเดียวค่ะ มาพร้อมกับเป็นตัว Air Digital นะคะ คันนี้แล้วก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ระบบเกียร์ออโต้ค่ะ ตัวนี้จะได้เป็นเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวแบ็คโฮนะคะ ฟังก์ชันมาเต็มมาครบกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะสำหรับรถ Honda นะคะ เอช อาร์ วี นะคะ หรือว่าจะเป็นคันอื่นๆนะคะ ตัวนี้สามารถโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติม หรือว่าจะติดตามนะคะ ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจหลักนะคะได้เลยนะคะ ตัวนี้หยกขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Honda เอช อาร์ วี คันนี้กันค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ได้รับชม Honda เอช อาร์ วี หนึ่งจุดแปด อี คันนี้กันไปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ รถสวยใช่ไหมล่ะคะ ตัวนี้นะคะทางเรานะคะให้เห็นสภาพตามความเป็นจริงที่รถเข้ามากันเลยนะคะ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นค่ะทางหยกนะคะ จะมีการเก็บงานนะคะ ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบอยู่แล้วนะคะ ทุกคันทุกเคสเลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Honda เอช อาร์ วี คันนี้หรือว่าคันอื่นๆนะคะ ทางหยกนะคะ มีรถให้เลือกมากสูงสุดถึง สองร้อย คันกันเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Honda HRV หรือว่าคันอื่นๆนะคะ สามารถติดตามความเคลื่อนไหวนะคะของหยกนะคะ เพื่ออัปเดตการรถใหม่ๆนะคะ การที่มีรถเข้ามาใหม่ๆทุกวันนะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ค่ะ Baiyok Best Auto Car ค่ะ ช่อง YouTube นะคะ Raweewan รถมือสองค่ะ หรือว่าจะ add Line ID นะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก เจ็ด หก ค่ะ หรือว่าจะโทรเข้ามาโดยตรงเลยค่ะ กับหยกนะคะ เบอร์ ศูนย์ หก ห้า ห้า สี่ เก้า ห้า สอง เก้า หก ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ทางหยกนะคะยังมีบริการรับซื้อขายเทิร์นรถยนต์มือสองทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ ทางเรานะคะให้ราคาดีเป็นกันเองเลยนะคะ สามารถนะคะติดตามหยกได้เลยนะคะ ยังไงนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับ Honda HRV คันนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ